บายดีพี่น้องป้องปาย ມື້ນີ້ສູ່ຄູ່ສູ່คนนะครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวอะไรวะ ทะเลที่ไหน
ชะอำ
ชะอำนะครับ แถวจังหวัดเพชรบุรีนะครับทุกคน แล้วก็บรรยากาศนะครับทุกคน ให้ทุกคนได้เห็นเลย ไปนู่นนะครับ ก็มาพักชั่วโมงเดียวเนาะ แล้วก็ไปที่ไหนต่อ
ไปบ้านพัก
ไปบ้านพักนะครับทุกคน นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นด้านใต้ด้านเหนือก็ไม่รู้เนาะ ก็ครั้งแรกได้มานะครับทุกคน คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เห็นไหม ปกติเขาว่าคนเยอะนะ วันนี้น้ำใสด้วยนะครับทุกคน มา ตากล้อง ตากล้องลงมานี่ ลงมาลุยน้ำ <coughs> บรรยากาศน้ำเท่มากนะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าคลิปนี้นะครับทุกคน ใครเข้ามาดูแล้วจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามช่องบ่าว Ting ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเย็นเราจะไปดูบ้านว่าจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตแคมทะเลก่อนนะครับ อันนี้คือจุดที่ชะอำนะครับทุกคน อันนี้คือจุดที่ชะอำเนาะ แถวเพชรบุรีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็บรรยากาศก็ที่ทุกคนได้เห็นในกันนะครับ ก็ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็แค่มาถึงจุดแคมทะเลก็ได้อาบ ไม่ได้อาบน้ำก็มาเดินเล่นนะครับทุกคน โอเคครับ ก็เจอกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ก็สบายดีครับ